I step up in this motherfucker all at Jordan, all Jumpman, what's really good, all 23, y'all can't tell me
Nothing.
No, I say y'all can't tell me.
สวัสดีครับ พบกับรายการส่องTeen รายการที่จะพาทุกคนไปชมรองเท้าบาสแจ่มๆใส่กันจริง
ที่สนามบาสต่างๆ เล่นจริง
เพจนี้ไม่มีอวย
สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเราครับ
สวัสดีครับผม
เอกอัน Channel ยินดีต้อนรับสู่เอกอัน Channel เดี๋ยวนะฮะวันนี้ทำไมพี่เอกมันหนวดมันยาวๆฮะ
ผมไปปลูกหนวดมาครับผม
เหรอฮะโอเค
ผมว่าไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่นะฮะ
ครับผม
งงเล็กน้อย
รายการส่องTeen นะครับ
โอเค
ที่จะพาทุกคนไปชมรองเท้าบาสแจ่มๆตามสนามบาสต่างๆ
ครับผม
วันนี้เรามาที่ก๊วนเฮียเอกและเฮียอัน
ครับ
เป็นพี่ที่ผมเคารพคนหนึ่งแล้วก็
ฮะ
เกียรติอย่างสูงสุด
ใช่
ขนาดนั้นขนาดนั้น
ใช่ครับผมคือเฮียทั้งใจดีและเล่นบาสเก่งผมบอกเลยว่าแบบใครๆก็ต้องรู้จักเฮียผมคน
ครับ
หน้าไหมหน้าไหม้มาเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ขนาดนั้น
ครับผมอ่ะยังไงเดี๋ยวให้เฮียแนะนำตัวแล้วก็ขอตำแหน่งที่เฮียเล่นก่อนแล้วกันครับผม
ได้ครับ
ครับผม
ก็เรียกใครรู้จักว่าเป็นเฮียอันละกันกับเพจเอกอัน
ครับผม
Channel นะครับ
ใช่ครับ
ตำแหน่งที่เล่นณวันนี้
ครับ
อายุขนาดนี้คือ point guard ครับ
ตอนนี้ต้องนะวันนี้ด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่าสมัยก่อนไม่ได้เล่นตำแหน่งนี้ครับ
อ๋อ
เป็น power forward เมื่อก่อน
เจ๊
เราถ้าเปรียบเทียบง่ายๆคือเราเหมือนคล้ายๆสกอตตี้พิพเพนเพราะว่าพี่ชายเล่นด้วยกันเป็นไมเคิลจอร์แดน แล้วคือกูชอบจอร์แดนไม่ได้ไง
อ๋อห้ามแย่ง
คือกูเลยต้องกูเอาพิพเพนก็ได้
ตัวรองกันนิดนึง
อะไรอย่างนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับผมอ่ะวันนี้ผมเห็นเฮียใส่รองเท้ามาแบบสียังฉูดฉาดมากเลยแล้วแบบเพิ่งออกใหม่ด้วยเนาะเฮียเนาะ
ใช่ครับ
ใหม่ๆล่าสุดเลยแบบเข้าตามากผมเลยแบบต้องขอเฮียหน่อยแล้วกัน
ครับ ได้
อ่ะให้เฮียโชว์แล้วกันว่าวันนี้เฮียจัดคู่ไหนมา
ครับผม
ด้วยความที่เฮียชอบเลโก้มาเนิ่นนานนะครับ
อ๋อ
เฮียเลยเลือกรุ่นนี้ครับ
ผมเกิดเลโก้ไม่ทันเฮียผมเกิดมาก็เป็นแบบพวกอะไรพวกนี้
ตุ๊กตายาง
การ์ด
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะโอเคครับ
โอเค อันนี้คือ Don issue 3 นะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นการ collab กับเลโก้เห็นไหมฮะ
ดูดิน่ารักสุด
มันก็เลยรู้สึกว่าแล้วจะบอกว่าถ้าใครติดตามเฮียจะรู้ว่าเฮียเป็นคนใส่รองเท้าโทนสีดำ
ๆใช่ใช่ใช่เฮียจะแบบใส่
อันเนี้ย
เข้มๆเนาะ
จะเป็นหนึ่งในไม่กี่คู่ที่เราเลือกสีนี้ใช่ใช่ใช่
เนาะ แล้ว performance เฮียใส่แล้วรู้สึกไงกับตำแหน่ง
ความรู้สึกแรกที่ใส่นะครับ คือด้วยความที่เราเป็นคนชอบ light stripe อยู่แล้ว
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างติดพื้นดีมาก
อืม
หนึบหนึบแล้วก็
ขอดูพื้นหน่อย
หนึบครับหนึบ
ใช่
นิ่มไหมเฮีย
โอ้คือว่านิ่มมาก แล้วก็จุดหนึ่งที่เฮียชอบมากคือเฮียเป็นคนหน้าเท้าบาน
อ๋อหน้าบาง
หน้าเท้า
อ๋อ
หน้าเท้าบาน
ผมนึกว่าเฮียเป็นคนหน้าบางครับ
สองฝั่งมาพร้อมกันนี่ไปต่อไม่ได้เลยนะฮะโอเค
โอเค
เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าคือหน้าเท้าค่อนข้างกว้างนะครับ
ครับ
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราใส่ค่อนข้างจะไม่บีบ
อืม
อันนี้คือจุดเด่นที่เราค่อนข้างชอบ
รู้สึกใส่สบายเนอะเฮียเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วจุดเด่นอีกคู่นี้เมียตรงไหนอีกเฮีย
นอกจากระบายอากาศดีหนึบนะครับหน้าเท้ากว้าง
อืม
อีกอันหนึงที่ชอบพิเศษคือตรงเนี้ยครับ
ครับ อ่าฮะ
ค่อนข้างนุ่มลองสังเกตดูดี
อ๋อไอตรงหุ้มตรงเนี้ยอ๋อ
รวม
ใช่ใช่มันจะค่อนข้างนุ่มกว่าหลายๆรุ่นอยู่
รวม ใช่ใช่ใช่เฮียรู้สึกเนาะผ้าแบบมันนุ่มๆดีอ่ะ
ใช่ครับ แล้วพอเรารัดเชือกแน่นปุ๊บเนี่ยมันจะไม่รู้สึกเจ็บตรงเชือก
อ่า
เพราะว่ามันกระชับค่อนข้างโอเค
อืมครับผมแล้วแบบใส่เล่นมันมีผลอะไรป่ะเฮียแบบจิ๊ดจัดจิ๊ดจัดเลย
คือภาพรวมรู้สึกว่าเราเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างดีนะครับ
ดีขึ้นใช่ไหมฮะ
อืม
แต่อันเนี้ยแอบสงสัยเล็กๆน้อยๆคือ มันเหมือนกับว่าเป็นลูกเมียน้อยอะครับ
ยังไงเฮีย
เรารู้สึกว่าคนไม่ค่อยให้ความสนใจเท่า
ไม่ค่อยสนใจมัน
สนใจมัน
ไหร่ ทั้งนั้นที่ performance เฮียว่าไม่ได้ขี้เหร่เลย
ใช่ใช่ใช่ผมดูจากลักษณะหรือว่าแบบ ฟังรีวิวมาเนาะผมก็รู้สึกว่าคู่เนี้ยมันมี
ครับ ใช้ได้เลย
สิ่งที่น่าสนใจแล้วเนี่ยมา
ใช้ได้นะ
ใช่ฮะ
ฟังจากคนที่ใส่จริงๆอ่ะ
เพราะผมก็เคยใส่รุ่นนี้มาก่อนตั้งแต่
ครับ ใช่ไหม
อ่า
รุ่นแรกเลย
อืม
ถือว่าโอเครุ่นนี้โอเคมาก
ครับผมแล้วถ้าเฮียให้คะแนนรองเท้าคู่นี้เต็ม10เฮียให้เท่าไหร่ดี
เฮียว่าต้องมี8ในความรู้สึกนะครับ
อืม
ให้ 8ให้8
8 แล้วอีกสองที่เฮียตัดออกไปคือข้อเสียมันอยู่ตรงไหน
หายไปไหน
ในความรู้สึกของเราคือคนที่เท้าเรียวมากๆ อาจจะมีปัญหาตรงหน้าเท้าที่อาจจะไม่ได้กระชับ
อ๋อครับผมมันเหลือเนาะ
ใช่ไหม
มัน
ใช่
ใช่
เหลือ
ครับผม
ใช่ในความรู้สึกนะครับ
ผมเหลือแน่เพราะตั้งแต่รุ่นแรกเลยผมหน้า
อืม
เหลือใช่ไหม
เท้าเหลือเหลือครับเฮียเพราะผมเป็นคนเท้าเรียว
อืม เพราะว่าเฮียเป็นคนอูม
อวบ
อุ้ม
อ๋ออวบอวบอ๋อ
อวบเรียกว่าอวบ
อวบด้วยอวบด้วย
เรียกอวบ <laughs> เน้นอุ้มอุ้มใช่ไหม
โอเคนะฮะ ฮะเพจนี้ต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะได้ฮะเดี๋ยวจัดให้ฮะโอเค
ใช่ครับ
แต่อยากจะบอกนิดนึงว่าเดี๋ยวนี้รองเท้าสมัยใหม่ไม่ว่าจะแบรนด์ไหน
ครับผม
เฮียอยากให้ไปลอง
ใช่ใช่ใช่
ได้
เพราะว่าคุณอย่าไปคิดว่า Adidas มันจะเหมือนกันทุกไซส์ทุกรุ่นไม่ใช่
ใช่ store มีเยอะแยะให้ลองเนาะเอาอย่างนี้
ใช่ใช่ มีเยอะ
ลองดีกว่าครับลองดีกว่า
ดีกว่าสมัยนี้ใช่ครับผมอย่าแบบ
เดี๋ยวนี้เมืองไทยคือรองเท้าเยอะ
ใช่
ใช่ใช่
มากเมื่อก่อนเราต้องยีอย่างเดียว
อย่าฟังจากใครว่าคนนั้นว่าดีคนนี้ว่าดีแบบไปลองเงี้ยอย่างเฮียเงี้ยเอาเราเชื่อได้สมมุติถ้าคุณเล่นแบบเฮียแล้วมีรูปร่างลักษณะอะไรเท้าเหมือนเฮียอย่างเงี้ยผมมองว่าก็ระดับหนึ่งแล้วล่ะคุณรู้ว่า
ใช่ ใช่ ครับ เรียกว่าได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันอย่างนั้นดีกว่า
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับผม
รองเท้าแต่ละคู่ signature ของมัน
ใช่
นะอะไรหลายอย่างคือเขาเจาะจง
ใช่ แล้วความอูมของแต่ละคนไม่เท่ากันอีก
ใช่ครับเฮีย
เช่นแบบบางคนอุ้มมาก
อันนี้หลังโกง
อ๋อ
ไม่ใช่แล้ว
อีกอันนึงแบบรถโฟล์ก
อุ้มน้อยแต่
หลังแอ
ไม่ใช่
ยาว
นเอาไม่ใช่แล้ว
นั่นเท้าเฮียนั่นเท้า
โอเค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 
โอเคครับเฮียครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเฮียมากๆสำหรับข้อมูลวันนี้นะครับเฮียครับผมขอบคุณครับเฮียครับผม
ได้ ได้เลยยินดีครับยินดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าลืมติดตามเอกอัน
Channel
ยินดีต้อนรับสู่เอกอัน Channel
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ พี่ทาโร่ครับตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดครับ
พี่ครับ
ยังไม่ได้ถามเลยครับ
ยังไม่ได้ถามครับพี่
เอาเหรอ อ้าวก็บอกให้บอกตำแหน่ง
เอาใหม่ครับผมเอาใหม่
เอา
อ่ะ
ชื่ออะไรพี่
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อพี่ทาโร่ครับ
ครับผมตำแหน่ง
ตำแหน่ง point guard
หอยกาด
นี่
เอ้าไม่ใช่ตำแหน่งยืนด่าพี่ ปกติผมเล่นกับพี่นี่แบบโวกเวกโวยวายด่าอย่างเดียว
ผมเห็นพี่ด่าอย่างเดียวเลย
คือในสนามมันต้องมี entertainer หนึ่งคนในทีมเว้ย
อ๋อครับผม
entertain
จริงๆคือพี่เป็น entertainer ในทีมเว้ย
ครับผม
เป็นตัวทำลายเกม
สีสัน
แถวบ้านผมเรียก
ฝั่งตรงข้าม
ทำลายเกมพวกเราเองนี่แหละ
โอเคครับพี่ วันนี้ผมเห็นพี่ใส่รองเท้าคู่หนึ่งมาเฮ้ยผมว่าสวยนะผมเคยใส่มาเหมือนกันคู่นี้
น่าสนใจ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม
ไอโยงมา
สวัสดีครับ
เขาถ่ายรายการกันอยู่
อ่ะต่อเลย
ไว้ก่อน
อ่ะโอเค ตัดครับผมเรามาต่อตรงนี้เลย
ต่อ
โคตรเหม็นเลย รองเท้าถังขยะ
รองเท้า รอเลยครับพี่ อ่ะรองเท้าคู่นี้ของพี่ทาโร่ใส่มาวันนี้
ครับ
ชื่อรุ่นอะไรครับผม
ไม่รู้ครับ
What the fuck อ๋ออันนี้คือมันคือ KT 5 Low นะครับ
KT 5 Low
แม่งหนักมากครับผม5 โล
5 โล หนักไหมพี่
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ยังไม่รู้บอกว่ายังไม่รู้ก็ตอบแล้วอ่ะอันก็
ไอตัวเนี้ย มันเบาครับคุณยิว
เบาใช่ไหม
ที่ผมเคยใส่มามันเบามากเลยครับผมแล้วก็
กระชับไหมพี่
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ
ไอหน้าเท้ามันจะกระชับมากครับผม
กระชับตรงหน้าเท้า
ใช่ครับ
แล้วตรงข้อเท้าอ่ะ
ตรงข้อเท้าก็กระชับช่วงแรกๆที่ผมซื้อมานะ
ก่อนที่มันจะยาน
พอหลังๆไปถ้ามัน
ก็จะ
ยานมันก็จะ ปีออกอ่ะตามที่เราเห็นแบบพวกยางยืดเนาะครับ
คู่นี้นี่พี่ใส่เล่นแล้วเนี่ยพี่ไปซื้อเนี่ยพี่ใส่ตรงไซส์ไหมครับพี่ตลอด
ไม่รู้ครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
คู่นี้ค่อนข้างจะตรงไซส์ครับคุณยิวแต่ใช่ครับผมแต่ถ้าคนเท้าบานนิดนึงผมแนะนำลองก่อนเพราะตรงเนี้ยมันจะบีบ
มันจะบีบ
ใช่
มันจะรัดนิดนึงใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วก็ feeling feel court on court แล้วเป็นไงมั่งพี่ใส่แล้วแบบหนึบไหม
ไม่รู้ครับ
เหนื่อยใจจริง เหนื่อยใจจริง
feel ความหนึบครับผมก็จะหนึบระดับหนึ่งเพราะว่า
รู้จากพื้น
ดอกมันค่อนข้างจะห่างเนาะ
ครับผม
มันจะเน้นในการเคลื่อนไหว ได้ หลายๆทิศทาง
ทิศทาง
แต่ถามถึงความหนึบนี้คือผมมองว่าก็หนึบระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งแหละ
แต่ถ้าถามว่าจะหนึบมากๆไหมขนาดนั้นก็คงไม่ครับผม
แล้วพี่คิดว่ารองเท้าคู่นี้เหมาะสำหรับตำแหน่ง พี่ที่เล่นอยู่ในสนามไหมฮะมันตอบโจทย์ไหมพี่
ชื่อพี่ทาโร่ครับตำแหน่ง point guard
ไม่รู้ครับ
ก็ไม่รู้ต้องถามแพทย์อยู่นะ
รองเท้าคู่นี้นะครับผมมันเหมาะกับตำแหน่ง point guard แล้วก็ shooting guard ผมบอกเลยเพราะว่ามันจะมีช่วยการล็อกข้อเท้าดีระดับหนึ่งครับผมในการเคลื่อนไหวในการจ้ำยิง
ก็สำหรับสาย shooting guard คู่นี้ก็ตอบโจทย์
ตอบโจทย์แน่นอนครับผม
ระดับหนึ่ง
ใช่ครับผมคือไม่ได้แบบโอ้โหจะต้องแบบซับแรงกระแทกมากโดดเยอะๆอะไรประมาณนี้ครับ
สายยืนยิง
ใช่ครับผม
เหมาะกับคู่นี้
จ้ำยิงได้
จ้ำยิงได้
ครับผมแต่คุณอยากเอาไป dunk ก็ได้ครับผม
ก็ได้จากคุณเลยครับ
คุณครับผม
คำถามสุดท้ายเลย
ครับผม
พี่มาเนี่ยพี่รู้เหี้ยอะไรมั่งเนี่ย
กูบอกแล้วไม่รู้ไม่รู้มึงก็ถามกูอยู่นั่นแหละกูบอกไม่รู้ไม่รู้
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ชื่อพี่ทาโร่ครับตำแหน่ง point guard
ไม่รู้ครับ